สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตาม Mee Mee Channel สำหรับวันนี้ผมจะไปสถานที่ที่หนึ่งซึ่งอยู่ที่ Upstate New York ห่างจาก New York City ประมาณ ห้า ชั่วโมง โดยรถยนต์ นั่นก็คือ Letchworth State Park ครับผม และคืนนี้เราก็จะพักกันที่โรงแรมเล็กๆ โรงแรมนี้ชื่อ Glen Iris Inn ซึ่งตั้งอยู่ข้างน้ำตกเลยครับท่านผู้ชม นี่คืออาหารเย็นวันนี้ของพวกเรานะครับ ก็เป็นปิ้งย่างสารพัดอย่าง มีตั้งแต่ซีฟู้ด ล็อบสเตอร์ อยู่ข้างน้ำตกเลยนะครับผม ดูสิครับ และนี่ก็คือวิวของ Middle Fall น้ำตกข้างโรงแรมยามค่ำคืนนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่า Letchworth State Park อยู่ ตอนเหนือของรัฐ New York นะครับ ที่เขามีชื่อเล่นว่า Grand Canyon of the East คือเป็น Grand Canyon ของฝั่งตะวันออกครับ ติดตามรับชมต่อไปนะครับ เรากำลังเดินอยู่บนบันไดนะครับยายบี จุดชมวิวน้ำตก จากมุมสูง โอ้โห สวยงามไหมครับท่านผู้ชม วันนี้ฝนตกนิดหน่อยเลยก็เลยต้องเลยกางร่มนะครับ แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
เสร็จจาก Upper Fall แล้วเราก็กำลังเดินย้อนกลับไปในเส้นทางเดิมที่เราเดินมานะครับ เพื่อที่จะกลับไปที่ Middle Fall ใช้เวลาแค่ประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับ ไม่นานมาก แล้วก็ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือวิวด้านบนของ Middle Fall นะครับ อาจจะดูแตกต่างจากที่เห็นก่อนหน้านี้นิดนึง เพราะว่าอันนั้นจะเป็นด้านล่างข้างโรงแรม อันนี้เป็นวิวด้านบน ก็ สวยงามเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนนะ ตอนกำลังจะเดินไป Lower Floor เป็น น้ำตกอันสุดท้าย ของทริปนี้หรือเปล่า แต่เขาบอกว่าในใน state park นี้มีน้ำตกอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดน้ำตก แต่มีน้ำตกหลักๆ คือสามน้ำตก คือน้ำตก Upper Falls Middle Falls แล้วก็ Lower Falls
Upper กับ Middle เนี่ยผ่านมาแล้ว
ใช่ครับ ที่เรากำลังจะไป Lower นะครับ คือฝรั่งเขาเขาตั้งชื่อง่ายๆเนาะ ข้างบนตรงกลางข้างล่าง แค่นั้นแหละครับ
ถึงแล้วครับ Lower Fall เป็นยังไงบ้างครับวิวทางด้านบนด้านล่าง สวยไหม หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมุ่งหน้าต่อไปที่ สะพานหินนะครับ ที่จะข้ามแม่น้ำระหว่างสองฝั่ง ก็ชื่อว่า Footbridge อยู่ข้างหน้านี้แล้วเอง
โหวิวตรงนี้นี่สุดยอดจริงๆอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็เดินย้อนกลับไปที่ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะไปหา picnic area นั่งกินข้าวกลางวันกัน
วันนี้มีเมนูอะไรเนี่ย
ข้าวเหนียวหมูหมูเค็มเค็มมากด้วย
ว่าอย่างนี้เดี๋ยวคนทำเสียใจนะ
เอ่อเราจะได้เก็บไว้กินนานๆไง
เนี่ย
ข้าวเหนียวหมูเค็มน้ำจิ้มแจ่ว
ว้าว เปิดน้ำจิ้มแจ่วสิ นี่มัน เมนูช่วยชาติชัดๆ
อืม อร่อยจริงๆ ถ้าใครอยากกินนะ ที่ร้านส้มตำเยอะ นิวยอร์กซิตี้ ถามหาเมนู หมูแดดเดียว อร่อยจริงๆครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับ Letchworth State Park หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปกันนะครับ สวัสดีครับ